สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งท็อปสมาร์ทที่ปรึกษาการขายบริษัทต้องเจริญยนต์วันนี้ผมมากับคู่หูผมเลยน้องแต๊บครับผม
สวัสดีครับผมต๊อบแต๊บครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
วันนี้ครับเรามากับรถ Toyota Hilux Revo 2.4G Prerunner โฉมปี 2018 คันนี้เลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกับน้องต๊อบเลยครับ
2018 นี่คันนี้จัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโคมไฟของเดิมจากโรงงานตัวนี้เป็นรีโวหน้าหล่อรุ่นท็อปเลยนะฮะมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้สวยเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในของออปชั่นคันนี้กันดีกว่านะครับนี่ตัวนี้เป็นรุ่น Smart Cab นะฮะ cab เปิดได้นะครับภายในสวยเลยนะฮะตัวนี้ได้เป็นเบาะเดิมนะของโรงงานเลยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น G Auto นะฮะเกียร์ออโต้นะครับผมออปชั่นมีอะไรบ้างจัดเต็มแน่นอนคันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ที่เป็นดิจิตอลนะฮะจอนะครับมาพร้อมกับจอระบบทัชสกรีนนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่จัดเต็มเลยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มีโหมด Eco Mode Power Mode จัดให้เลยนะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 81,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ
578 กิโลเท่านั้นครับสวยๆเลยครับคันนี้
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนท้ายของรถคันนี้กันเลยดีกว่าเป็นยังไงนะครับผม
เชิญครับผม สวยๆเลยครับคันนี้
นี่ท้ายสวยเลยตัว G นี่ Hilux Vigo Revo นี่ตัว G 2.4G นะครับท้ายสวยกระชนหลังมีให้นะฮะของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับผมรถคันนี้สวยสดเดิมแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นเด็ดของเราเลยดีกว่านะครับ รีโวหน้าหล่อคันนี้จัดเลยนะฮะใครหาอยู่นะฮะเกียร์ออโต้หายากด้วยนะครับ
กับโปรโมชั่นเดือนนี้เท่านั้นนะครับปกติราคาอยู่ที่ 629,000 บาท เดือนนี้ 599,000 บาทเท่านั้นเองครับออกรถได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าชาวนาชาวไร่ชาวสวนพนักงานอะไรออกได้หมดเลยครับมาที่ต้องเจริญยนต์ไม่ต้องวัดดวงไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับผม สนใจติดต่อที่นี่เลยเซลท็อป
การันตีคุณภาพเลย
0969091709 ครับ
ผมต๊อบแต๊บครับ 0877914199 นะฮะรักใครชอบใครชอบคันนี้ซื้อคันนี้จัดเลยที่นี่เลยต้องเจริญยนต์นะครับผม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัส ดีครับ